แล้วครับ วันนี้เราอยู่ใน All Star Tower Defense กับการรีวิวตัวละครยูตะและเกะโทจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร สำหรับค่าลงของยูตะ ยูตะใช้ค่าลงประมาณ 500 damage ของเขาต้นเกมแบบไม่ใส่ orb อยู่ที่ 1,666 ในเวล 1 แอนิเมชันแรกของเขาเป็นการวิ่งเข้าไปฟันเหรอ อ๋อใช่เป็นการวิ่งเข้าไปฟัน ไหนดูซิขั้นต่อไป หลักโอ damage 3,000 5,000 เฮ้ย ยังไม่เปลี่ยนท่าอีกเหรอเนี่ย อ๋อ ต้องขั้น 4ถึงจะเปลี่ยนท่า Black Lightning อะไร ไหนดูสิเป็นยังไง Black Lightning โชว์ให้ดูหน่อยสิ อ๋อ วิ่งเข้าไปต่อย โอเค โอเค นี่คือท่า Black Lightning ขั้นต่อไป ขั้นต่อไป up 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 โอ้ยังไม่เปลี่ยนท่านี่ไง summon อ๋อ summon โอ้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เรียกคำสาปออกมายิง นี่ไง ยิงยิงด้วย อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว damage เขาเดี๋ยว damage เขาเมื่อกี้ ใช่ไหม โอ้800,000เวล 1 damage 800,000ยัง up ไม่ตันด้วยอ่ะ ไหน up ไม่ตันสิ โอ้ damage 3 ล้าน 3 ล้าน เวล 1 damage 3 ล้าน โอ้โห สำหรับตัวละครต่อไป เกะโท เกะโทราคาลงเขาอยู่ที่ 800 ส่วน damage เขาอยู่ที่ประมาณ 1,650 มาดูแอนิเมชันแรกของเกะโทกัน เกะโท แอนิเมชันแรกของเขาจะเป็น อ๋อ เอากระบอกเข้าไปฟาด อย่างนี้นี่เองเหมือนในอนิเมะเลย มาขั้นต่อไป ขั้นต่อไปยังไม่เปลี่ยนท่า เพิ่มระยะ เฮ้ย นี่ไงจะเปลี่ยนท่าแล้ว summon drop อะไรอะ อ๋อ เป็นการสแปมมาสักอย่างออกมา แอนิเมชันท่านี้คือ อ๋อ เรียกตะขาบออกมา เป็นตะขาบแล้วเนี่ย ไหนดูซิ up ขั้นต่อไป โอ้โห ราคาแพงมาก ขั้นต่อไปนี่เปลี่ยนท่าแล้ว อ๋อ นี่ max แล้ว ไหนดูซิทำอะไรได้ เป็นการเรียกคำสาป อ๋อ นี่คำสาปในเรื่องนี่นะ โอ้ ออกมาตีอย่างนี้เลยเนี่ย ไหนดูซิ ตีแล้วมีสถานะผิดปกติไหม อ๋อ ทั้งยูตะทั้งเกะโท เวลาตีไม่ติดสถานะ slow หรือว่าเลือดไหลเลย หรือว่าแช่แข็งก็ไม่มี สรุปแล้วตัวละครยูตะมี damage ประมาณ 3 ล้าน ระยะเขาอยู่ที่ 90 แล้วก็ความเร็วโจมตีอยู่ที่ 10 วิ ราคาขายอยู่ที่7ล้านไอ770,000ส่วนเกะโท damage เขาอยู่ที่1,700,000ระยะอยู่ที่ 143 ความเร็วโจมตีเขาอยู่ที่ 6 วิ ราคาขายประมาณ 790,000 แพงกว่ายูตะแต่ว่าตีเบากว่า แต่ว่าระยะไกลกว่ายูตะ โดย damage ของยูตะเนี่ย ถ้าเปิดเลเวลของเขาอยู่ที่ 175 เนี่ย damage พื้นฐานเขาจะอยู่ที่ประมาณ 6,500,000 ส่วน damage ของเกะโทอยู่ที่เวล 175 เนี่ย damage ของเขาจะอยู่ประมาณที่ 3,795,932 ในเวลที่ 175 ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเกะโทและยูตะใน All Star Tower Defense